สินค้าคุณภาพจากค่าย LCS มาแล้วค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นพาชมพารีวิวตัวผานไถผานพรวนจาก LCS ค่ะ สินค้าคุณภาพจาก LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวย รอบนี้นะคะปิ่นพารีวิวตัวผานหกนะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนหก by ยี่สิบสอง ของใหม่จาก LCS ค่ะ ใส่แทรกเตอร์ขนาด สามสิบ แรงถึง สี่สิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานพรวนหก by ยี่สิบสอง นะคะ ตัวบัวนะคะจะเป็นบัวเก้า สามทับสี่นะคะ ตัวนี้บัวเก้า สามทับสี่ค่ะ ขนาดผานนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบแปด ความสูงอยู่ที่ เก้าสิบแปด เซน ความยาวอยู่ที่สองเมตรแปดเซน แล้วก็น้ำหนักพวงนี้ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะคะ สินค้าคุณภาพจากค่าย LCS ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะ ผานพรวนจาก LCS นะคะ ตัวหกคูณยี่สิบสอง ราคาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถ่ายแทรกเตอร์ สามสิบ แรงม้าขึ้นไปนะคะ สินค้าใหม่จาก LCS ค่ะ ตัวคัดท้ายระวังแยกไว้นะคะ บางท่านบอกว่าเฮ้ยผานใหม่ไม่ให้คัดท้ายให้ค่ะ แต่ว่าระวังแยกไว้เนาะ นี่ค่ะ สินค้าใหม่จาก LCS นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะ มาอีกแล้วนะคะ มีมาแล้วนะ ตัวใบนะคะอ่ะบางท่านถามมาว่าใช้ใบจากค่ายไหน มองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานพรวนใหม่จาก LCS นะคะ เป็นผานพรวนหก by ยี่สิบสอง นะคะ ใส่แทรกเตอร์ สามสิบถึงสี่สิบห้า แรงม้า น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ราคาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เรามีตัวถอดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ จาก LCS นะ จะแถมไปแบบนี้นะคะ ท่านใดที่หากันอยู่ค่ะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ค่าขนส่งตามระยะทาง มีบริการเก็บเงินปลายทางได้ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สอบถามสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะ ขอบพระคุณค่ะ